นะครับวันนี้เราอยู่ที่ อี พี ที่สิบเจ็ด แล้วนะครับ เป็น เอ่อวิบากกรรมที่เกี่ยวกับโรคทางเดินอาหารนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ เริ่มกันเลยนะครับ หนึ่ง โรค กระเพาะนะครับ มาจากอดีตชาติเนี่ยฆ่าสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่นะครับ อดีตชาติเนี่ยสั่งลงโทษนักโทษที่เป็นเชลยศึก ปัจจุบันเนี้ยปัจจุบันในชาติเนี้ยนะครับ เครียดพักผ่อนน้อย อดีตชาติใช้ฉมวง ฉมวกเหรอ ฉมวกแทงปลานะครับ สอง โรคระบบย่อยไม่ดีนะครับ มาจากอดีตชาติเนี่ยทรมานข้าศึก ทุบซ้อมข้าศึกนะครับ สาม โรคลำไส้อุดตันนะครับ มาจากอดีตชาติเนี่ยฆ่าสัตว์ทำอาหาร มาจากอดีตชาติเนี่ยเหนียวหนี้ สี่ โรคลำไส้ทะลุนะครับ มาจากอดีตชาติเนี่ยฆ่าสัตว์ทำอาหาร มาจากอดีตชาติจับปลามากัดกัน มาจากอดีตชาติเนี่ยพูดคำหยาบกับผู้ใหญ่ในตระกูลและผู้มีศีลนะครับ ห้า โรคลำไส้อักเสบถ่ายเป็นเลือด มาจากอดีตชาติ ตุ้ยท้องข้าศึก หก ลำไส้ใหญ่สั้นมาก มาจากอดีตชาติดื่มสุราแก้มไส้หมูที่สั่งฆ่า เจ็ด โรคไส้ติ่งอักเสบ มาจากอดีตชาติสั่งฆ่า มาจากอดีตชาติรวมถึงชาติปัจจุบันฆ่าสัตว์ แปด นะครับ โรคไส้เลื่อนนะครับ มาจากอดีตชาติใช้แรงงานสัตว์และธาตุหนัก อดีตชาติพูดให้ของลับคนอื่น พูดให้ของลับ พูดให้ของลับคนอื่น อ๋อ เหมือน เหมือน เหมือนคำหยาบ อืม พูดให้ของลับคนอื่น เก้า นะครับ ตายด้วยโรคอหิวา มาจากอดีตชาติฆ่าสัตว์ทำอาหารขาย อดีตชาติแอบเอายาถ่ายใส่อาหารของร้านคู่แข่ง เอ๊ะ เสียงเข้าไหมเนี่ย อ๋อ เข้านะครับ โอเค นี่ก็มาจากวิบากกรรมในอดีตซะส่วนใหญ่นะครับ อดีตชาติเนาะ อ๋อ ก็คือวิ เอ่อ วิ วิบากกรรมในปัจจุบันชาติเนี้ย ก็คือเครียดพักผ่อนน้อยนะครับ ที่เป็นโรคกระเพาะมีอย่างเดียวก็คือกรรมจากปัจจุบันนี้ ที่เหลือเนี่ยเป็นอดีตชาติหมดเลย ส่วนใหญ่ก็ อ่ะ สรุปกรรมที่ทำให้เป็นโรคทางเดินอาหารนะครับ หนึ่ง ฆ่าสั่งฆ่าโดยทำร้ายที่ท้อง สอง ทรมานทุบซ้อม ใช้แรงงานสัตว์หนักเกินไป จึงเป็นโรคทางเดินอาหารต่างๆนะครับ ไลฟ์หน้าเนี่ยจะพูดถึงโรคถุงน้ำดีนะครับ อ่ะ ท้ายไลฟ์แล้วนะครับ เรามาดูว่า วิธีการแก้วิบากกรรมเนี่ยทำยังไงนะครับ วิธีแก้ไขวิบากกรรมนะครับ กรรมที่เป็นบาปอกุศลเมื่อกระทำไปแล้ว ย่อมมีวิบากนำความทุกข์มาให้ ทั้งทุกข์จากภัยในอบาย ทุกข์จากโรคภัยไข้เจ็บ ทุกข์จากปัญหาเศรษฐกิจ ทุกข์จากปัญหาครอบครัว และทุกข์จากปัญหาสังคม วิบากกรรมนี้จะทุเลาเบาบางลง หรือเลิกให้ผลกลายเป็นอโหสิกรรม ด้วยเหตุอย่างน้อยสามประการคือ หนึ่ง วิบากกรรมนั้นส่งผลจนหมดกำลัง อุปมาชาวสวนที่ปลูกไม้ผล เมื่อต้นไม้เติบใหญ่ให้ผลต่อเนื่องยาวนานหลายสิบปีจนหมดกำลัง มันก็แก่ตายเลิกให้ผลไปในที่สุด สอง การขอขมาขออดโทษในสิ่งที่เคยผิดพลาดล่วงเกินไป ถ้าคู่กรณียังมีชีวิตก็ให้รีบไปกราบขอขมา ขออโหสิกรรมจากท่าน ถ้าท่านละโลกไปแล้ว ทุกครั้งที่ทำบุญให้อุทิศส่วนบุญไปให้ท่าน สาม ให้หมั่นสั่งสมบุญกุศลอย่างต่อเนื่อง และอธิษฐาน ให้บุญไปตัดรอนวิบากกรรมให้เบาบาง ให้บุญส่งผลก่อน ดังที่คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง เคยสอนไว้ว่า บุญเหมือนน้ำในคลอง บาปเหมือนตอใต้น้ำ ชีวิตเหมือนเรือที่แล่นไปบนผิวน้ำ ถ้าน้ำในคลองลดลง ตอก็ผุด เรือก็ติด อุปมาเหมือนคนที่มีบุญในตัวลดลงเพราะใช้ไปทุกวันไม่ทำบุญใหม่เพิ่มเติม บาปอกุศลที่เคยทำมาในอดีตก็ตามมาส่งผล ชีวิตก็มีแต่อุปสรรค จะประกอบธุรกิจการงานใดๆก็จะติดขัดไปหมด เบื้องบนมานี้มาลูกมา เบื้องบนครับ แมวแมว เมื่อวานก็ทักทายเพื่อนๆ เบื้องบนเห็นไหม เพื่อนๆเห็นเห็นเบื้องบนปะเบื้องบนมานี่มาลูกมา ชอบฟังธรรมะ ครับป๊าป๊าเดี๋ยวเบื้องบนครับ <laughs> โอ้ อ้าวซัน ซันบายบายเพื่อนๆเบ้าลูก ทักทายเพื่อนๆป๊าป๊าเบ้า ซันมานี่มา ตรงกันข้าม ถ้าน้ำในคลองมาก ตอก็จมอยู่ใต้น้ำ เรือก็แล่นผ่านไปมาได้สะดวก อุปมาเหมือนคนที่มีบุญมาก ทั้งบุญที่สั่งสมมาในอดีตชาติ และบุญที่ทำในปัจจุบัน บาปอกุศลที่มีอยู่ก็ไม่มีโอกาสส่งผล ชีวิตก็ราบรื่น จะประกอบธุรกิจหน้าที่การงานอะไรก็ประสบความสำเร็จได้โดยง่าย การแก้ไขวิบากกรรมยังมีอีกหลายกรณี บางกรณีใช้ได้ทั่วไป บางกรณีเป็นการแก้ไขวิบากกรรมเฉพาะเรื่อง มีสาระสำคัญพอสรุปได้ดังต่อไปนี้ นี่เราพูดถึงวิบากกรรมอยู่นะครับทุกคน โรคเกี่ยวกับโรคทางเดิน ทางเดิน อาหารเนาะใช่ป่ะใช่เนาะ ใน ในหัวข้อเดี๋ยวนะขึ้นไหมอ่ะโอ้จำไม่ได้ โรคทางเดินอาหารใช่แล้ว วิธีแก้ไขวิบากกรรมนะครับหนึ่งหักดิบเลิกทำสิ่งไม่ดีทั้งหลาย สองอดีตที่ผิดพลาดลืมให้หมด สามรักษาศีลห้าศีลแปดให้บริสุทธิ์ สี่ให้สั่งสมบุญทุกบุญอย่างเต็มที่และต่อเนื่องทั้งการทำทานรักษาศีลและเจริญสมาธิภาวนาเป็นต้น ห้าให้ปลื้มในบุญทั้งสามระยะทั้งก่อนทำขณะทำและหลังจากทำแล้วให้หมั่นนึกถึงบุญที่ได้สั่งสมมาทั้งหมด หกอธิษฐานจิตให้บุญที่ได้สั่งสมมาไปตัดรอนวิบากกรรมที่เคยทำไว้ เจ็ดอุทิศบุญไปให้สรรพสัตว์ทั้งหลายที่เคยไปเบียดเบียนไว้ แปดถ้ามีโรคมากเกิดจากวิบากกรรมปาณาติบาตทรมานสัตว์หรือใช้แรงงานสัตว์มากเกินไป ให้ปล่อยสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่ให้ชีวิตสัตว์เป็นทานรวมทั้งถวายคิลานเภสัชกับพระภิกษุสามเณรและบุคคลทั่วไป เก้าถ้าเป็นโรคผิวหนังให้ปัดกวาดเช็ดถูทำความสะอาดเสนาสนะในเขตสงฆ์เช่นหอฉันวิหารอุโบสถเจดีย์พระพุทธรูปเป็นต้นและถวายผ้าไตรจีวรแด่พระภิกษุสงฆ์ สิบถ้าเป็นโรคที่เกี่ยวกับตาให้ทำบุญถวายโคมประทีปจุดประทีปบูชาพระรัตนตรัยมองคนด้วยจิตเมตตา สิบเอ็ดถ้าไม่ได้รับการศึกษาหรือการศึกษาไม่สูงให้ทำบุญสนับสนุนส่งเสริมการศึกษากับพระภิกษุสามเณรนักเรียนนักศึกษาและฝึกนิสัยรักการศึกษาค้นคว้าหาความรู้ สิบสอง ถ้าล่วงเกินพระรัตนตรัยบุพการีผู้หลักผู้ใหญ่ผู้มีศีลมีธรรมให้ไปกราบขอขมาขออโหสิกรรม สิบสาม ถ้าเป็นภรรยาเบื่อชีวิตครองเรือนอยากเป็นผู้ชายให้ดูแลปรนนิบัติสามีประดุจเทวดาหาโอกาสรักษาศีลแปดเมื่อทำบุญทุกบุญแล้วอธิษฐานจิตให้ได้เกิดเป็นชาย สิบสี่ ถ้าจะแก้ไขวิบากกรรมเจ้าชู้ให้รักษาศีลแปดอย่างน้อยทุกวันพระจนตลอดชีวิต สิบห้า ถ้าญาติมิตรใกล้ตัวยังไม่มีศรัทธาไม่เข้าใจเรื่องบุญให้ทำบุญใส่ชื่อญาติมิตรแล้วอธิษฐานจิตตามความปรารถนาไปก่อน สิบหก การทำบุญใส่ชื่อผู้ตายจะได้บุญเต็มที่กว่าใส่ชื่อตนเองแล้วอุทิศไปให้ สิบเจ็ด ในวันพระขึ้นสิบห้าค่ำ ในวันพระขึ้นสิบห้าค่ำให้ทำบุญใหม่อุทิศเจาะจงไปให้หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้วหากหมู่ญาติมิตรอยู่ในยมโลกจะรับบุญได้เต็มที่ สิบแปด ให้สำรวจดูว่าในปัจจุบันชาติเรามีความบกพร่องเรื่องใดบ้างเช่นรูปวิบัติทรัพย์วิบัติหรือคุณวิบัติเมื่อสั่งสมบุญแล้วให้อธิษฐานจิตแก้ไขความบกพร่องนั้น สิบเก้า หมั่นปฏิบัติธรรมให้เข้าถึงพระธรรมกายก็จะไปตัดรอนวิบากกรรมได้เร็วขึ้น สรุปหลักในการแก้ไขวิบากกรรมนะครับ หนึ่ง อดีตที่ผิดพลาดลืมให้หมด สอง บาปทุกชนิดไม่คิดทำเพิ่มอีกเด็ดขาด สาม หมั่นนึกถึงบุญที่ได้สั่งสมมาทั้งหมด สี่ บุญทุกบุญ บุญทุกชนิดให้ทำเพิ่มขึ้นเข้มข้นทับทวี ห้า หมั่นปฏิบัติธรรมให้เข้าถึงพระธรรมกาย อ่า ไลฟ์หน้านะครับจะเป็นโรคถุงน้ำดีนะครับ ก็คือในอวัยวะก็คือในในในถุงน้ำดีนี่แหละ ใครที่เป็นโรคเกี่ยวกับเช่นถุงน้ำดี ถุงน้ำดีอักเสบ ถุงน้ำดีโป่งพอง นิ่วในถุงน้ำดี ถุงน้ำดีอุดตัน นี่ไลฟ์หน้านะครับ คุยกันเรื่องนี้นะ อ่ะ มีเพื่อนๆคอมเมนต์มาหรือเปล่า ขอดูแป๊บหนึ่งนะครับ อุ้ย อ่ะโอเคครับทุกคน มีข้อความใหม่เหรอ ข้อความใหม่ อ่ะโอเคไม่เป็นไรครับ ก็ใครที่เป็นโรคที่รักษาไม่หายเนาะ ก็ลองแก้ไขที่ต้นเหตุก็คือต้องทำทานรักษาศีลแล้วก็ปฏิบัติสมาธิเข้ากรรมฐานเลยนะครับ เพื่อเอาบุญนี้เนี่ย เขาเรียกว่าต้องอุทิศกรวดน้ำส่งบุญแผ่บุญให้กับ ถ้าเรามีคู่เวรคู่กรรม ก็ให้เฉพาะเจาะจงว่า สมมติเราเป็นโรคที่เกี่ยวกับระบบทางเดินอาหารในวันนี้เนี่ย เราก็อธิษฐานจิตไปเลยว่าบุญที่ข้าพเจ้าได้สวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร บุญที่ข้าพเจ้าได้รักษาศีลห้าอย่างบริสุทธิ์ บุญที่ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติสมาธิ ระยะเวลาสั้นๆ แต่จิตของข้าเข้าจิตของข้าพเจ้ามีความสงบ ก็ขอรวมดวงบุญนี้เนี่ยให้มีกำลังมีตบะมีเดชะพลวปัจจัย มีอานุภาพมากที่จะเอาบุญเนี้ยอุทิศไปให้กับคู่เวรคู่กรรมที่ทำให้ข้าพเจ้าเกิดโรคกระเพาะอาหารอย่างนี้เป็นต้นเนาะ ก็ขอให้คู่เวรคู่กรรมเนี่ยเขาได้รับบุญ เมื่อเขารับบุญแล้วขอให้เขาอโหสิกรรม ให้โรคาพยาธิให้โรคเวรโรคกรรมของของข้าพเจ้าเนี่ยหายอย่างอัศจรรย์ในสามวันเจ็ดวัน ถ้าจะต้องรักษาหรือจะต้องผ่าตัดก็ขอให้ข้าพเจ้าได้เจอหมอดียาดีเปิดปัญญาหมอ ให้ข้าพเจ้าได้รักษาได้ตรงจุด แล้วก็ถูกต้นเหตุ อืม บางคนต้องอะไรอะเรื่องของโรคมะเร็งอ่ะมีตั้งสอง สองสามหน้าเนี่ยก็คือเป็นเยอะมากนะครับ แล้วก็มะเร็งลำไส้ก็เยอะคนตัดไส้อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยว เดี๋ยว อ่ะ งั้นก็ไม่ งั้น งั้นเราก็ งั้นเราก็เจอกันในไลฟ์หน้าเนาะ วันนี้ก็วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ